ผมไม่เคยคิดเลยว่าท่านเป็นคนแบบนี้รู้สึกวีรเสน
ไป ไป
ทำไมท่านเป็นคนแบบนี้ฮะ
ศึกสงครามครั้งนี้กลับมาเราชนะ
ความเป็นผู้ดีไม่มีหรือไง
ได้เฉลยศึกแห่งโคสมพีมา
ไม่คิดเลย
ไอ้ขุนวรผัดแรกไอ้วีรเสนผัดสอง ไอ้วีรเสน มึงมาขึ้นเฝ้ากูทำไมกูเคยบอกไปแล้วใช่ไหมไม่เรียกไม่ขานไม่วานอย่าเสนอหน้าไม่กูเห็น
เดชะทรงโปรดอาชญาเจ้าพระคุณพระ
ขออนุญาตครับโดรับรางวัล
ณบัดนี้โน่รับรางวัลครับ
ใช่ครับ
โสนี่นะเดี๋ยวก่อนนะ
ได้รางวัลตลอดเลย
พระองค์ท่าน รางวัลดีจริงๆหัวหน้าคณะ
มึงก็หัวหน้านะ
ตอนกูไปเล่นคณะกู
บ้านครอบครัวนีโน่นะครับ
ป้ายกู
ขอบคุณมากครับ
ไม่มีรางวัลอย่างนี้เลย เนี่ยดีว่าได้ตลาดไทยชุดเดียวนอกนั้นกูเงียบกริบเลย
มีครอบครัวเอ็นอาร์ก็ให้ครอบครัว
มีเอ็นอาให้เนี่ยแล้วก็ตลาดไทย
ตลาดไทยก็เริ่มเงียบกับกูแล้ว
เดี๋ยวเขาให้
ไม่ให้หรอก
เขากำลังลังเลอยู่
ลังยังไง
ลังเลว่าจะให้ว่าเมื่อไหร่ดี
มีอะไรคุณวร
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องอะไร
ณบัดนี้ไอ้เฉลยศึกที่พระองค์ท่านของฉันไปเฝ้า บัดนี้วีรเสนปล่อยตัวไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ไอ้คุณวร
พระเจ้าค่ะ
มึงคาบข่าวมาบอกกูเนี่ย มึงคิดว่ากูจะโมโหใช่ไหมวะ แต่กูไม่โมโหนะ
ทำไมพระองค์ท่าน
กูรู้สึกมีความสุข มีความสุขดี โทษของคนที่มันปล่อยตัวเฉลยศึกมันคืออะไรวะ
ประหารชีวิตพระเจ้าค่ะ
นั่นไง ยังไม่ต้องครบ20 พรรษา ตอนนี้กูจะได้ประหารชีวิตไอ้วีรเสนแล้ว ต้องขอบใจเฉลยศึกคนนั้นที่กูจับมา แล้วมึงก็เป็นคนปล่อยกูจะบอกอะไรไว้ให้ก่อนตายนะไอ้วีรเสน เฉลยศึกคนนั้นเนี่ย กูจะตามไปจับเมื่อไหร่ก็ได้ แผ่นดินโกสัมพีกูจะเผาให้ราบเป็นหน้ากองเมื่อไหร่ก็ได้แต่มึง กูไม่สามารถฆ่ามึงได้จนกว่ากูจะอายุ20แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ความฝันกูจะเป็นจริง เพราะฉะนั้น มึงอย่าอยู่เลยวีรเสน มึงตายด้วยมือกูณตอนนี้เถอะชุลิพรพระลากร
สร้างความตกใจให้กับราชบุตรคชสิงห์
ไม่ได้ยินเหรอ
ชุลีพร
ดี
ไม่ได้คุยเอาเสียงเพลงหรือเสียงอะไรวะ
เสียง
ไม่ใช่พวกท่าน
เพลงพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เวทีรู้
ไอ้วีรเสน ก่อนที่กูจะเอาดาบปันลงที่คอมึง มึงบอกว่าชุลีพรพ่อลาก่อน คนจะตายย่อมนึกถึงคนสำคัญ ชุลีพรที่มึงพูดถึงคือใครวะ ใคร
ชุลีพร เป็นลูกของเก้าหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
ชุลีพรเป็นลูกของมึง ถ้าเกิดเป็นชุลีพรคนเดียวกัน ฉันจะทำยังไงดี ชุลีพร ชุลีพร
เพคะเจ้าพี่
มาขึ้นเฝ้าพี่หน่อยสิ
ความสงสัยเรียกชุลีพรมา
มีอะไรเหรอเพคะ
ต้องการรู้ความจริง
ไม่ยอดดวงใจของพี่
มีอะไรเพคะเจ้าพี่
พี่มีเรื่องบางอย่างที่อยากจะถามเจ้า เจ้าจำได้ไหมตอนที่เรารักกันใหม่ๆเจ้าเป็นคนขอพี่เจ้าขออะไรเจ้าจำได้ไหม
จำได้สิเพคะ
ไหนลองทวนมาสิ
หม่อมฉันขอให้เจ้าพี่รักหม่อมฉันเพียงแค่คนเดียว
ข้อนี้พี่ทำได้พี่ไม่ปฏิเสธ
ส่วนอีกข้อหนึ่ง หม่อมฉันขอให้เจ้าพี่ เลิกฆ่าคน เลิกทำศึกทำสงครามไงเพคะ
ข้อนี้พี่ก็ไม่ขัดข้อง แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่พี่เคยบอกเจ้าไม่ยอดดวงใจ พี่เคยบอกว่าพี่ต้องฆ่าเพียงแค่คนคนเดียวเท่านั้นเพราะเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อพี่ ไอ้คนนี้มันเป็นคนชั่วขายชาติขายแผ่นดิน มาอยู่แผ่นดินโยธากา เจ้าขัดข้องหรือไม่
ถ้าเพียงหนึ่งชีวิต แลกกับอีกหลายร้อยชีวิต หม่อมฉันไม่ขัดข้องไปค่ะ
ตอนนี้เวลานั้น มันมาถึงแล้วล่ะ
ใช่ดนตรีเลิกแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรโล่งเลยสัส
จังหวะพอดีเป๊ะเลย
แม่งเล่นคนละเวลากูก็ได้ไอ้เหี้ย
เวลานั้นมาถึงแล้วชุลีพร
ใช่
พี่ต้องประหารชีวิตไอ้คนคนนั้น แต่ก่อนที่จะประหารมัน ดาบจะลงที่คอมัน มันดันตะโกนเรียกว่าชุลีพร พ่อลาก่อน ทหารน้อยใหญ่ ต่างงุนงงในเรื่องนี้ เพราะทุกคนรู้ว่าชุลีพรเนี่ยเป็นพระมเหสีของพี่ พี่กลัวเหลือเกิน ว่าชุลีพรคนนั้น จะเป็นคนที่เธอเฉลยศึกคนนี้มันพูด เพราะฉะนั้น เพื่อไขปริศนา ให้มันกระจ่างแจ้งแถลงไข เถอะ ไอ้คนที่อยู่ด้านซ้ายมือนี้ คือคนที่เจ้ารู้จักหรือไม่ชุลีพร
เพคะเจ้าพี่
สายตาของชุลีพร
ชุลีพร
เห็นขุนศึกวีรเสน
ชุลีพร
สร้างความเสียใจ
มาที่นี่ยังไงอะลูก
ให้กับชุลีพร
ชุลีพร
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมต้องเป็นพ่อด้วยอะพ่อ
ชุลีพรจะมาอยู่ที่นี่ยังไง
เจ้าพี่ ผมจะขอร้องเถอะเพคะ หนึ่งชีวิตที่เจ้าพี่ขอไว้ ผมจะเสียเขาไปไม่ได้จริงๆ ได้โปรด ไว้ชีวิตเขาเถอะเพคะผมจะขอร้องเจ้าพี่ ได้โปรดไว้ชีวิตเขาด้วยอย่าฆ่าเขาเลย เลิกฆ่าคนซะตั้งแต่วันนี้ ผมจะขอ ทำเพื่อผมฉันนะเพคะ
ชุลีพร ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ได้โปรด
พี่รักเจ้าสุดหัวใจ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่พี่ให้เจ้าไม่ได้ แม้แต่ชีวิตพี่ พี่ให้เจ้าได้ชุลีพร แต่สิ่งเดียวที่พี่ให้เจ้าไม่ได้ มันคือเรื่องนี้ชุลีพร พ่อเจ้าทำตัวผิดมหันต์นะ ขายชาติขายแผ่นดิน เป็นที่ตาหน้า เป็นที่เครียดแค้นต่อวงตระกูลของพี่ และมันเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อพี่ ที่พี่ไม่สามารถขัดคำสั่งได้นะชุลีพร
ผมจะขอ ได้โปรดเถอะเพคะเจ้าพี่ผมจะเสียเขาไปไม่ได้จริงๆ
ตั้งสติชุลีพรฟังพี่ ชุลีพรฟังพี่ให้ดี ตอนนี้เจ้ายังมีทางเลือกอยู่ ตอนนี้เจ้ายังมีทางเลือก มองหน้าพี่ชุลีพร ทางเลือกมันมีสองทางเท่านั้นชุลีพรฟังพี่ ทางเลือกที่หนึ่ง เจ้าไม่ต้องยอมรับ ว่าอีวีรเสนผู้นี้มันเป็นพ่อ หนทางที่อยู่ข้างหน้าเจ้าจะสุขสบาย จะเป็นอเอกพระมเหสีเทียบที่ของพี่ เจ้าอยากจะได้อะไรเจ้าก็ต้องได้ มีความสุขตั้งแต่วันนี้จวบจนวันตาย ส่วนทางเลือกที่สอง เจ้ายอมรับว่าอีวีรเสนมันเป็นพ่อ เมื่อไรก็ตาม ที่เจ้าพูดคำคำนี้ออกมา พี่คชสิงห์ จะเป็นเพชฌฆาต ตัดหัวมันแล้วก็เจ้าชุลีพร
ทางเลือกทั้งสองที่ให้ชุลีพรเลือกระหว่างพ่อกับคนรัก
ชุลีเอ๋ยชุลีพรจงฟังคำวอนพี่ไว้ ว่าเจ้า จะเลือกทางไหน ช่วยอธิบายเถิดหนอ ถ้าเลือกพ่อ ชุลีจะตก ประตู นรก เปิดรอ
พ่อจ๋า
ท่านผู้ดู ผู้ฟังคงรู้เบื้องหลังทั้งหลาย ว่าเด็กทั้งคู่ ลูกใคร ผมจะบรรยายย่อๆนี่พระธิดา ดวงไม่ดี จากโกสัมพีพระพราก เจ้าเกิดมา เหมือนกา ฝากต้องพระพรากแม่พ่อ ถ้าพูดถึงหลักความจริง ไอ้โคชสิงห์ไม่ใช่ใคร
ไอ้เวียเส
มันนี่หรือคือลูกชาย
บ้าเหรอ ไอ้ลูกชายมึง
ท่านใจเย็น
ว่าไง
คนมันกำลังจะตายก็เพ้อเจ้อของท่านใจเย็นน่ะ
มันนี่หรือคือลูกชาย
ท่านหุบปากเลย
เป็นเลือดในกายเกิดก่อนเดี๋ยวมือบ้าง เท้าบ้าง
ใหญ่
เตะตบกูมาตั้งหัวค่ำ
ไม่ถือแม่
ท่านใจเย็นหลวงท่านหลวงท่านนี่โอ้
พระองค์ท่าน
คนมันจะตายอ่ะ วีรเสนพูดอะไรนะอย่าไปพูดหุบปากเขาเลยนะเดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก
ขอลูกอะไรใจดำ
ใจเย็นใจเย็น
เมื่อคิดแล้วทำให้ท้อ รู้อย่างนี้กู ไม่น่าทำให้เสียน้
เฮ้ยวีรเสน
ำใจคอ
โอ้ยเฮียใจหายแวบเลย
ให้หายแวบหายแวบวับ
แม่งนึกว่าแตกพรวดพรวดแล้ว
จะตายชั่วหนึ่งที จะตายดี หนเดียวจะขอเป็นเพชรใจเด็ดเดียว ขอเลือกคำเดียวว่าพ่อ จะตกนรกลงหลุม ชุลีก็ภูมิใจ พอง
ชุลีพร
พ่อค่ะ
นี่คือโอกาสสุดท้ายของเจ้า เจ้าจงเลือกมา ว่าเจ้าจะรับไอ้วีรเสนเป็นพ่อหรือไม่
ใจนะลูก อย่าทำแบบนี้ห่วงชีวิตตัวเองเถิดลูก
คนสิ ผู้ชายคนนี้ เขาคือวีรเสน เขาคือพ่อของเราชุลีพร พ่อ ไม่เป็นไรนะพ่อนะ
ไม่จริงนะลูกนะ ข้าของฉันวีรเสน มีความจริงที่อยากจะบอกกับองค์หญิงมาตั้งนานแล้ว ที่จริงแล้วองค์หญิงนะ ไม่ใช่ลูกของเกล้าหม่อมฉัน องค์หญิงเป็นราชธิดา ขององค์สิริชัยแห่งโกสัมพี ไม่ใช่ลูกเกล้าหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
ไม่จริงอ่ะไม่จริง ทำไมพ่อพูดแบบนี้ล่ะจ๊ะ พ่อ ไม่ต้องปกป้องฉัน พ่อไม่ต้องปกป้องชุลีพรนะพ่อ ชุลีพรเลือกพ่อพ่ออย่าพูดแบบนี้สิจ้าฉันเป็นลูกของพ่อนะ
ไม่ เจ้าไม่ใช่ลูกพ่อ
ไม่จริงอะพ่อไม่จริง
พ่อบอกว่าเจ้านะไม่ใช่ลูกพ่อยังไงเล่า
ไอ้วีรเสน ถ้าชุลีพรไม่ใช่ลูกมึง แล้วใครก็ไม่ได้เป็นลูกมึง
ก็มึงไงลูกกู
มันมาส่งไป
ผมใจเย็น
ทำไม
ใจเย็นก่อน พี่เสียจะพูดอะไรนะ
พ่อ
องค์ ใจเย็น
ไม่จริง
ให้ลูกมึง
พ่อพูดมาสิว่ามันไม่จริงพ่อบอกชุลีพรสิพ่อ พ่อบอกฉันสิจ้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เจ้าไม่ใช่ลูกพ่อ เจ้าไม่ใช่ลูกพ่อ
ไม่จริง พ่อพูดความจริงสิจ้าพ่ออย่าทำแบบนี้ ฉันเป็นลูกของพ่ออย่าปกป้องฉันพ่อเรากลับไปด้วยกันนะพ่อนะพ่ออย่าพูดแบบนี้
ฟังให้ดีนะ พ่อบอกว่าเจ้านะไม่ใช่ลูกพ่อเจ้าไม่ได้เป็นลูกของพ่อ
ไอ้วีรเสน นี่ไม่ใช่ลูกมึง และใคร ที่มันเป็นลูกมึง
กูมึงไงลูกกู
กูเหรอ กูเป็นลูกมึงเหรอ
เฮ้ยกลับไปดิ
กูเป็นลูกมึง
กลับไปผม
กู
ใจเย็น
เป็นลูกมึง
ผม
กูเป็น
ลูกมึงแล้ว ห้ามไว้ ห้ามไว้ โอ้ยเขาหน้าสิวหน้าขวานจังไร ไอ้เหี้ยออกไปก่อน
นี่กูจะจบแบบดีๆไม่ได้เลยใช่ไหมนะฮะ
ไอ้นี่พระองค์ท่านมันจับมาผ่าเลยมันจะทิ้งตองนะ จริงเลย
ดี กูจะเป็นลูกใครไม่สำคัญ แต่สิ่งสำคัญคืออีชุลีพร มึงเลือกไอ้วีรเสนเป็นพ่อไอ้คุณวอคุณวัง
พระเจ้า
จับไอ้วีรเสนชุลีพรขึ้นตะแลงแกง
พระองค์ท่านทำอะไร
กูจะเป็นเพชฌฆาตตัดคอมันสองคนเลย
พระองค์ เขาเป็นราชครูนะ
จับมันขึ้นไป
เมื่อชุลีพร ยอมรับว่าเป็นพ่อ สั่งให้ทหารนำบริษัทนั้นขึ้นตำแหน่งแกงเขาจะประหารบริษัทด้วยมือของเขาเอง
ไอ้เรเซ ฉันขอโทษด้วยนะ
วันนี้ถึงวันตายของมึงสองคนแล้ว กูเป็นคนไม่มีความรัก พ่อของกูคือเศษพ่อฟ้าลั่น กูเกิดมา มีบุญญาธิการ ชีวิตกูมีพวกมึงเนี่ย ทำให้ชีวิตกูตกต่ำเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นวันตายของมึงสองคน
พ่อดิ พระองค์ท่านจะทำแบบนี้จริงๆเหรอ มันเกิดอะไรกันขึ้นวะเนี่ย
ท่านผู้ชมครับ ความรู้สึกของคชสิงห์ตอนนี้ไม่มีใครทราบว่าเขาคิดอะไรอยู่ในสมอง นั่นก็เมีย นี่ก็เฉลยศึก อะไรคือความจริง เขาผู้เดียวเท่านั้นที่จะผู้ตัดสินใจ จะทำอะไรลงไปในชั่วโมงต่อไปนี้
พระองค์ท่าน อย่างน้อยเขาก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ร่ำเรียนวิชามานะพระองค์ท่าน นี่จะฆ่าได้ลงคอเลยเหรอ ไม่มีใครห้ามไม่ห้ามเขาเฮ้ย มึงไม่ห้ามเขาเล่า
ความรู้สึกของชุลีพรนั้น เขาจะทิ้งพ่อให้ตายคนเดียวได้ไหม
พระองค์ท่านใจเย็นๆใส่ตองก่อนเถอะพระองค์ท่าน
พ่อเจ้าสิงห์จะทำยังไง ในเมื่อชุลีพรเป็นพ่อก็หมายถึงเป็นพ่อตาและเป็นศัตรูของเขา
พระองค์ท่าน
เจ้าขุนวร
หนีไปหนีไปแสนหนีไปหนีไปที่ชนหนีไป
ตีจนคชสิงห์นั้นสลบลง